วันนี้อันดาอยู่ที่เมกะบางนานะครับ อันดามาดูไดโนเสาร์นะครับ โอ้ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ไหมครับ
ใช่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่มากเลย มันเสียง ว้า
อ๋อมันร้องอย่างนี้เหรออ๋อ
เลย มันร้อง
มันร้องยังไงอีก มันร้องยังไงอีก
ว้า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เรื่องอ่ะ
เลยครับเปิดเสียงให้เรากลัวเหรอครับ
ใช่
ไหน ไหน ไดโนเสาร์อยู่ไหน มาเลยเราจะไปดูไดโน ไดโนเฟสนะครับ พวกเราฉีดวัคซีนแล้วนะโอ้ มีความ สูงต่ำกว่าเก้าสิบเข้าฟรี อันดาค่าเข้าห้าสิบบาทแต่ดีเข้าหนึ่งร้อยบาท เปิดบริการจันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงสามทุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ตัวเองก่อน วัดสูงสูงวัดสูงสูง
เฮียน้องสูงเกินแล้วนะครับ
สูงเกินหรือยัง
น้องสูงเกินแล้วนะครับ
สูงเกินเสียเท่าไหร่ฮะ
ครับผม
ห้าสิบบาท ไปเดินเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้จ่ายตังค์ก่อน ครับอ่า โอ้มันขี่ได้ด้วยอ๋อ ขี่ได้ด้วยก็เลยแพงนิดนึงครับ มีค่านั่งด้วยนะครับเห็นเข้ามาแล้วก็มีเสียค่านั่งด้วย อ่าอันดาต่อคิวเลยครับ อันดาครับ ต่อตรง ว้าวเอาบัตร เอาบัตรให้เขาไปจะต่อ อย่าเพิ่งเข้าไปอันดาครับ อันดาครับ ยืนรอตรงนี้ก่อนยืนรอตรงนี้กับกับกับเพื่อน ยืนรอกับเพื่อนก่อน อันไหนขี่ไดโนเสาร์หรือเปล่า มา ว้าวอยากได้อยากขี่ไดโนเสาร์ โอ้มันขยับได้ด้วย ดูร้ายไหมมันดูร้ายไหม อ๋อ มันดูร้ายมากเลย ฮะ แล้วกลัวไหมครับ
กลัว
กลัว <laughs> ไปเลยครับ ตัวนั้นก็คึกคักใหญ่ โอ้ จับแน่นๆนะจับแน่นๆครับจับแน่นๆ โอ้มันกระดิกหางแล้วมันกระดิกหาง โอ้ อ๋อ มันดูดุร้ายมากเลย <laughs> ทำไมไม่มีเสียงล่ะ ตัวนี้ไม่มีเสียงอะครับ ทำไมไม่มีเสียงล่ะ อ่ะร้องไงมันร้องไงไดโนเสาร์ร้อง ทำด้วยทำมืออ่า อ่า ว้า ดูน่ากลัวไหม อันดาดูน่ากลัวไหมครับ อันดาดูน่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัวนะครับ
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
เออ
มันโตแล้วอ่ะ
เอ อ ว้าวอ้าปาก มันอ้าปากนี่เลย อ้าหมดแล้ว
มันอ้าปาก
มันอ้าปากเหรอมันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับ
มันอ้าปากได้
โอ้ ว่ะอันนี้ตัวนี้มีขนด้วยดู นี่ดูตัวนี้มีขนด้วย ไดโนเสาร์ปุกปุยมากเลย ว้าว เงียบเงียบ โอ้ ความสูงไดโนเสาร์เกือบห้าเมตร โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย คานูทอรัส อันนี้ก็โหดนะ
มีเพลงด้วย พอทอน
<laughs> มันร้องงั้นเหรอ ว้าว เอ้า ไอเราก็หาคนหายไปไหน อันนี้คือลูกไดโนเสาร์เหรอ ฟักออกมาแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ไหน ฟัน ฟันเหมือนไดโนเสาร์ไหม ยิงฟันเนี่ย ฟันเหมือนไดโนเสาร์เลยครับ โอ้ เหมือนกันเลย ฟันซี่ใหญ่ๆเหมือนกันเลย โอ้ อ๋อ ตัวนี้ก็ดูน่ากลัวใช่
จะบอก
<laughs>
จะบอกว่ามันมีงานไดโนเสาร์
มันมีไข่ด้วยนะ ไดโนเสาร์เดินทางมาไกลนะฮะ สีถลอกนิดหน่อย อะไรนะเนี่ย คอยาวไปถึงข้างบนเลย โอ้โห อยู่กันเยอะแยะเลยใช่ไหม ฮะ ไหนมีตัวเล็กเหมือนอันดาด้วยครับ อันดาครับ มีตัวเล็กเหมือนอันดาด้วย น่ารักเหมือนอันดาเลย เอ้ย ใช่ไหม ว้ายนั่นมือตัวใหญ่เหมือน daddy เหรอครับ เออ เออ เอ โอ้ ตกใจหมดนึกว่าไดโนเสาร์ไม่มีหัวนะฮะที่ไหนได้นี่มันหางนะฮะ <laughs> อ๋อนี่หางมันใช่ไหม อ๋อหัวอยู่ทางนี้นะครับ ตัวใหญ่ไหม <laughs> โอ้ตัวใหญ่ไหมครับอันดาครับ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ ใช่ใช่ น่าจะสังเกต
โอ้ เดินไปนู่นละ ว้าวตัวใหญ่จังเลย ตัวใหญ่ไหม
ไดโนเสาร์เป็นอะไรดู
<laughs> หางเขาขยับไง เขาเป็นแผลเลยขยับเยอะ ขยับเยอะจนหางเป็นแผลเลย ใช่ไหม เขาขยับเยอะเกินไปหรือเปล่า
อะไรเห็นไม่ขยับอ่ะ
เหรอ
เขาปิดแล้ว
อ๋อ
อ้าว
ขยับเยอะเกินไปใช่ไหม ใครไดโนเสาร์
บ้านผีสิงแล้วเบาเห็น
<laughs> มีผีสิงเลย
บ้านผี
โอ้ตัวใหญ่จริง ก็ทำดีนะก็ ทำให้เด็กตื่นเต้นดี ขยับได้หลับตาได้โอ้โหกระพริบตาได้ ดูเขากระพริบตาได้ด้วยอันดาครับ เขากระพริบตาได้ด้วย เห็นไหม
แต่เดี๋ยว
ครับ
แต่ที่เขาดูมันเป็นอะไร
เขาเป็นแผลแล้วเขาแก่แล้ว
ว่าตัวกินเด็ก
กลัวมันกินเด็กเหรอครับ มันกินไหมตัวนี้กินเด็กไหม
กินเด็กมัน
อ๋อมันกินโกรธมากเลยเหรอดูมันโกรธมากเหรอ
เขาบอกอะไร
โอ้ เขาบอกว่าห้ามปีน
ก่อนแน่นๆนะลูก
เป็นไข่ไดโนเสาร์ฟักออกมาแล้วเป็นตัวแบบนี้เหรอ เป็นตัวชื่ออันดาเหรอครับ เป็นไข่ไดโนเสาร์ตัวชื่ออันดาเหรอครับ เบื่อหรือยัง
ยังไม่เบื่อ
ยังไม่เบื่อนะครับ
ไข่ไดโนเสาร์แอบ
มือเขาเล็กๆนะ อ๋อมีเสียงเด็กร้อง มือเล็กๆ มีเสียงเด็กอยู่ในนั้น
เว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  โอ้
บรรยากาศดีนะฮะ ว้าว ครับ ไปไหนอันดาสนุกไหม
สนุกครับไม่ซื้อของเล่นแล้ว
สนุกนะ ไม่ซื้อแล้วเยอะแยะแล้วใช่ไหม
เยอะแล้ว
เอาอันไหนครับผม
<laughs>
หยิบดูได้ หยิบดูได้เลย
เยอะเลยที่บ้านของเล่นเยอะมาก ไดโนเสาร์ดีๆ บ๊ายบายไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ส่งจูบด้วย ส่งจูบไดโนเสาร์ด้วยส่งจูบ อ้าว ไป ไปแล้วนะ เปิดวันเอ่อเปิดจนถึงวันที่เท่าไหร่
เปิดถึงวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ
ยี่สิบหกเดือนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
เปิดเที่ยงถึง สามทุ่มค่ะ
เที่ยงถึงสามทุ่มนะครับ เสาร์อาทิตย์ปิดสิบโมงเปิดสิบโมงถึงสามทุ่ม
ใช่ค่ะ
ค่าบัตรผ่านประตูเด็กสูง ต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตรเข้าฟรี
เข้าฟรีค่ะ
อ่าแล้วก็ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท
ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย เด็ก ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทโอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อย่าลืมเปิดจะคอยกดกระดิ่งช่องวีโอให้อันดาสวัสดีครับ